ลูกอ่ะ กินขนมไปกินขนม เอาไล่จากมือ มาเด็กจากมือก่อน
นี่นะคะ
มือ
พอพี่เอ็มมีขนมนะ
ให้โดล่าก่อน
โอ้โห
ไปเลย
โอ้อันนั้นใครอันนั้นใครเพนนี
ให้ใครก่อนดิ
เพนนี
ให้ใครก่อนให้ใครก่อน
โอ้โอ้
โอ้ได้กินหมดทุกตัวเลยลูกได้กินทุกตัวเลยลูก โอ้
อ้วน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 
ยอ้วนกระโดดกระโจนเอาเลยใส่เลยนะกระโจนใส่เลย
อ้วนข้ามเหมือนจระเข้เลย
อ้าวมานี่ เอาไปดี โอ้คนแรกเลยนะ
โอ้ยดูคนหน้าดูคนหน้า
น่ารัก เลยใต้ตู้ลูกที่คนหน้าใต้ตู้เลย เร็วเร็วเร็วเดี๋ยวแย่งใต้ตู้ ที่ประจำของมัน
โอ้เห็นไหมที่ประจำ
ขนม
โคน่าได้แล้วโคน่าต้องเข้าใต้ตู้นะคะเพราะว่าเดี๋ยวจะโดนเพื่อนแย่งโคน่าพูดโอ้ย
เอาละ ลูก แล้วล่ะจับมือก่อนจับมือเดี๋ยวได้กินอ๋อเก่งมากเก่งมาก
ดอลลาร์
โอ้โหกระโจนอะไรนะอ้วนนี่มันกระโจนใส่เลยนะ
โอ้โหอ้วนโอ้โห รักพี่เอ็มเนี่ยมันรักพี่เอ็ม
แค่นี้ นี่
โอ้ยใครขึ้นไปบนเก้าอี้เนาะ
แค่นี้
อันนี้ขึ้นไปบนเก้าอี้เลยนะ
อร่อยไหมลูก
อื
อร่อยไหมครับ
ม
วันนั่ง วันนั่งก่อนนั่งลงนั่งลง นั่งลง นั่งลง ไม่ให้หรอกไม่ให้ดื้อไม่ให้ไม่ให้นั่งลงก่อน
<laughs>
น่ากินเยอะแล้วนะครับ อ้าว ให้เป็นนี้ไหม มาให้ลุงเจ็บเท้ามันกระโดด
อืมอืมอืม
อันนี้ค่ะ
โคน่าได้ครั้งเดียวเหรอทำไม
ไม่หมดเลยเหรอพอแล้วไหม
โคน่ามันได้ชิ้นเดียวแล้วนานจังเลยดูโคน่า
มันไม่กินมันไม่กินมันจะเอาข้าวไปทางนู้นก่อน
เขาจะต้องมุดเข้าไปกินข้างในนะคะ โอ้ยคนล่าขอ
มันกลัวเข้ามาแย่งของมัน
ดอลล่าขอสิขอยืนยืนโอ้โหยืนโอ้โหโอ้โห
ว่าง
นานๆให้กินทีนะคะขนมพวกนี้
อร่อยไหม
ดูสิ
อร่อยไหมลูก
แต่ว่าทำไมโคน่า
มันหน้าลงได้ยังลูกมา
นาน โอ้ยโอ้ย
คุณหน้าออกมาเร็วแล้วลูก
โคน่าเขาจะเป็นหมาตัวที่อ่อนแอที่สุดเพื่อนๆจะแกล้งจะกัดเขา
มานี่ลูก มานี่ลูก
เวลาได้เขาจะไปซ่อนค่ะ
ขนมหมดหรือยัง ไม่มีใครไม่มีใครแย่งลูกมีเยอะๆเลยในขนมเห็นไหม
มันนี่ค่ะ
เห็นไหม
ไม่หันมองแม่เลย
ขนมเยอะๆเลย ไม่กลัวแต่มีกลัว เดี๋ยวล่ะ เอานะ
อืม ดูสิ
เดี๋ยวล่ะเกินไปแล้วนะเดี๋ยวล่ะ
ดอลล่าร์นี่เกินจริงๆ
อ่ะ
เกินมากๆด้วย
เอาอ้วน
อืม
อันนี้แหละ